โอ้ยที่นั่งโอ้โห โอ้โห รถลุงบอยลูก รถลุงบอยลูกรถลุงบอย
เหรอ น้องตาบักแก้ว
ไม่มีเงินน้อยไม่คอยวาสนาช่วงนี้โควิดอะไรก็ได้หมดนะครับ7788ไปซื้อกัน
โอเค ไปซื้อก่อน
รวยก็รวยด้วยกันจนก็จนด้วยกันนะครับผม นี่ เอาเว้ย เอาเว้ย รวย